ดวงของเราลิปสติกแพงมาก
เลมอนมะนาว
ใช่
ชาเลมอน
ไม่ไหวเท่ากับซื้อเครื่องชงไอตัวในกาแฟ
อันนี้กาแฟอะไรคะอันนี้ที่หนูสั่ง
อเมริกาโน่ส้ม
คาปูเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่ลาเต้มอคค่า
เอา lemon tea
หนูเอาอเมริกาโน่ส้ม
อเมริกาโน่ส้มนะ ที่ใช้กาแฟของอะไรอะคะเนี่ย
เป็นของดอยช้าง
ดอยช้าง
โอ้ของช้างเลยเหรอ นั่นนะอ้อมมันจะขึ้นอย่างนั้น ซูมไปเลย นั่นแหละ
เป็นแบบนี้เหรอ
นั่นแหละ
ฟองมันสวยอะ
ดูนะตอนแรกไม่มีนะมันก็จะ
เหรอ
เรียบร้อยหนึ่งอัน
เออ
อ้อม
อ๋อ
ใช้กาแฟแพงเลยนะของดอยช้าง โลนึงโอ้
ค่ะ กิโลเท่าไหร่อะคะกาแฟของดอยช้าง
อันนี้มันจะเป็นมันไม่ใช่ของดอยช้างคือมันมาจากดอยช้างแต่ว่าเขามีโรงคั่วเอง
อ๋อลงพวกของดอยช้าง
ใช่
อ้อมนี่อ้อม
ตู้เย็นจ้ะ
ไม่เย็น
คาปูใช่ไหมคะ เข้มอย่าง
นี่เสร็จแล้ว
ใช่ไหม
ลืมเปิดให้ดู
เข้มมาก
ชามะนาวเหรอมะนาวยัง
เข้มไหมพี่ เข้มค่ะ
เอามะนาว
พี่ชอบเข้มอยู่แล้วอร่อย
หนูสั่งอะไร สั่งอะไรน้องเขา ชามะนาว
อเมริกาโน่ส้ม
ก็เป็นอะไร ชาก็ต้มเองเลยนะ
ใช่
โอ้
ทำเอง
ทำสดทุกอันเลยทุกหม้อเลย
ใช่เขาเรียกว่านายตัวเองไหม
เป็น slow bar ด้วยหม้อต่อหม้อ
หม้อต่อหม้อ
ด้วยเออ
รอนาน
รอนะไม่เป็นไรค่ะ
อะตอม อะตอมใช่ก็800 กว่าบาทอ่ะ
สั่งนี่สั่งกัน ร้านเล็กๆยังว้าวได้เลยนะฮะ อันนี้ได้ใช้งานยังนี่
อันนั้นใช้บ้างเลยค่ะใช้เวลานานมาก
มัน drip กับไอ้นี่ล่ะมันรสชาติเหมือนกันไหม
ค่ะจะ drip ใช่ไหมจะ drip มันจะเบากว่า
เบากว่า
เป็นจะแนะนำเป็นพวกกาแฟดำ
นี่ ร้านเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาคิดกัน เฮ้ยน่ารักนะสุด
ดูสิ
ไม่ส้มน้องก็สั่งดู
อันนี้กาแฟอะไรคะอันนี้ที่หนูสั่ง
อเมริกาโน่ส้ม
พี่ทยอยส่งมาก่อนก็ได้
แข่งขัน
ใช่ใช่
ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
ตื่นเต้นที่เขาถ่ายวิดีโอนี่แหละ
เท่าไหร่
45ส้ม45คาปู40
อ๋อถูกนะ
130
นี่พี่สิงห์ก็ดูป้ายดิ
ไม่ถูกรสอะไรนะ
130ดวงของเรา
เลมอนมะนาวชาเลมอน
ไม่ไหวสต็อกกับซื้อเครื่องชงไอ้ตัว